โอเค
สวัสดีครับ ผมช่างวินัยนะครับ วันนี้จะพามาชมการทำโครงสร้างเหล็กแบบง่ายทำคนเดียวก็ได้นะครับ เชิญชมครับ
ถ่ายไปถ่ายไปเลยคนเดียวอะไรเนี่ยต้องคนเดียวนะตัวว่าคนเดียวนะคนอันนั้นมันว่าคนเดียวคนนั้นยัง ช่วยกลับเล็กกูว่าไอ้เนาะยุ่งมานั่น บอกช่วยได้ช่วยได้บอกได้บอกได้เลย บอกได้ช่างไว้ไหนถ้าเทคนิคยากคนเดียวใครหัน ฝีมือนะ สุดยอด แค่ไหนจะขึ้นเป็นผืนไปเลยเนาะ
หลังจากนั้นก็เชื่อมครับ เชื่อมเสร็จยกขึ้นติดตั้ง จบพิธีครับ จบเลยจบราย